สุภาษิตบทที่ 19 ข้อที่ 24 ความว่าดังนี้ คนเกียจคร้าน ฝังมือของตนในชาม และไม่ยอมแม้แต่นำอาหารมาสู่ปากของตน เคยเจอคนขี้เกียจบ้างไหมครับ แล้วเคยเจอคนขี้เกียจสุดๆไหมครับ เคยเจอแบบสุดๆจะขี้เกียจไหมครับ เคยใช่ไหม พระคัมภีร์พูดถึงคนประเภทหนึ่งขี้เกียจคนนี้เนี่ยบอกว่าคนคนนี้ขี้เกียจมาก ขี้เกียจก็คือว่าเอา ยื่นมือเข้าไปแล้วก็ไปหยิบของในชามที่จะมากินเสร็จแล้วโอ้ขี้เกียจเอามือกลับมาใส่ปากผมขี้เกียจขนาดนั้นเลย ขี้เกียจจริงๆนะครับ ซึ่งในพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยเหมือนกับในพระคัมภีร์ตอนหนึ่งในสุภาษิตบทที่ 26 ข้อที่ 19 ข้อที่ 15 บทที่ 26 ข้อที่ 15 พูดคล้ายๆกันบอกว่า คนเกียจคร้านฝังมือของตนในชามเขา เหนื่อยที่จะเอามือกลับมาที่ปากของตน ในตอนนี้บอกว่า เหนื่อยคือ ไม่ใช่ไม่ยอมเฉยๆว่าโอ้ทำไมเอาไม่เอาเข้าปากเพราะว่าเหนื่อยเหลือเกิน แปลว่าอะไรแปลว่าคนแบบนี้เนี่ยบอกว่าโอ้ฉันขี้เกียจเหลือเกินวิธีเดียวที่จะกินข้าวคือว่าต้องให้คนอื่นมาป้อนให้กับฉันฉันถึงจะยอมกินข้าว ซึ่ง การกระทำแบบนี้เนี่ยจะเป็นเหตุให้ตัวเองพบกับปัญหาใหญ่ สมมุติว่าใครก็ตามที่ขี้เกียจมากๆวิธีแก้ขี้เกียจก็คือว่า ปล่อยให้เขาหิว ในพระคัมภีร์2เทสโลนิกาบทที่3ข้อที่10บอกว่า คนที่ไม่ทำงานอย่าให้เขากิน ใครที่ขี้เกียจทำงานวิธีแก้ก็คือว่าอย่าให้เขากิน เพราะเขาไม่กินเขาหิวต่อให้ขี้เกียจขนาดไหนก็ตามโอ้เหนื่อยเหลือเกินขี้เกียจเอามือตักอาหารเข้าปากแต่มันหิวมากๆยังขี้เกียจอยู่หิวอีกก็ยังขี้เกียจอยู่หิวสุดๆยอมกินได้ว่าเพราะมันหิว ดังนั้นความหิวหรือความกระหายหรือความปรารถนาของคนนี่แหละที่จะแก้ไขความขี้เกียจได้ แต่จะมีบางคนขี้เกียจมากจนไม่ยอมเอามือป้อนอาหารของตัวเองแต่ถ้าทิ้งเอาไว้นานนานนานกว่านั้นอีกในที่สุดไอ้ความหิวของเขาเนี่ยจะทำให้เขาทำงานบางอย่างคืออย่างน้อยก็ป้อนอาหารตัวเองถ้าเปรียบเรื่องนี้ในฝ่ายวิญญาณ เราเป็นคริสเตียนขี้เกียจหรือเปล่า เราเป็น คนขี้เกียจกินอาหารฝ่ายวิญญาณหรือเปล่า มีคริสเตียนจำนวนไม่น้อย ขี้เกียจป้อนอาหารตัวเอง ขี้เกียจกินอาหารตัวเองเลยต้องให้คนอื่นมาป้อนให้ บางคนไม่อยากจะอ่านพระคัมภีร์เอง ชอบให้คนอื่นมาอ่านให้ บางคนเป็นคริสเตียนจะฟังพระคัมภีร์ตอนเดียวก็คือตอนมาโบสถ์วันอาทิตย์นี่แหละให้คนอื่นช่วยมาพูดให้ตัวเองจะได้ไม่ต้องอ่านเอง แบบนี้เรียกว่าคริสเตียนขี้เกียจในฝ่ายวิญญาณ คนที่ขี้เกียจหมายถึงในข้อนี้นะครับหมายถึงคนที่ไม่ยอมช่วยตัวเองดังนั้นคริสเตียนที่ขี้เกียจฝ่ายวิญญาณก็คือว่าคริสเตียนที่ไม่ยอมช่วยตัวเองให้ทำอะไรให้อิ่มฝ่ายวิญญาณหรือให้เติบโตขึ้นแข็งแรงขึ้นในฝ่ายวิญญาณ คริสเตียนเหล่านี้เนี่ยเขาจะสนใจอย่างเดียวว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ไม่มีใครมาให้กำลังใจฉันเลยเขาไม่สนใจที่จะให้กำลังใจตัวเองจากพระคำของพระเจ้าแบบนี้เรียกว่าคริสเตียนขี้เกียจฝ่ายวิญญาณคริสเตียนแบบนี้เนี่ยเขารออย่างเดียวรอคนอื่นที่จะมาป้อน อาหารฝ่ายวิญญาณให้กับเขา เขาเหนื่อยเหลือเกินที่จะเปิดพระคัมภีร์แล้วก็เอาพระคัมภีร์อ่านเข้ามาแล้วมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขา ซึ่งในพระคัมภีร์เตือนว่าคนที่ขี้เกียจเนี่ยจะไม่ประสบความสำเร็จ คนที่ขี้เกียจเนี่ยจะ หิว คนที่เกียจเนี่ยจะไม่ได้รับความเจริญก้าวหน้าในชีวิตของเขาในทำนองเดียวกันคริสเตียนที่ขี้เกียจฝ่ายวิญญาณไม่อยากจะอ่านพระคัมภีร์เองไม่อยากจะแสวงหาพระเจ้าด้วยตัวเองจะไม่สามารถเติบโตขึ้นในฝ่ายวิญญาณ แล้วสิ่งที่พระเจ้าผู้ทรงรักเราจะจัดการกับเราผู้ขี้เกียจฝ่ายวิญญาณก็คือว่าพระองค์จะประทาน นำความหิวเข้ามาไม่ใช่พระองค์ไม่รักเราแต่พระองค์รักเรา เพื่อที่เราจะเลิกขี้เกียจแล้วก็มาแสวงหาพระเจ้าความหิวในที่นี้อาจจะหมายถึง ความที่ไม่สำเร็จในการทำงานบางอย่างหรือปัญหาบางอย่างที่เข้ามาในชีวิตหรือเหตุการณ์บางอย่างที่เข้ามาแล้วทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยสบายใจหรือบางครั้งทุกข์ใจด้วยซ้ำไปเพื่ออะไรเพื่อเราจะเลิกขี้เกียจเพื่ออะไรเพื่อเราจะมาหันมาแสวงหาพระเจ้า ดังนั้นวันนี้เราเลือกได้เราจะให้พระเจ้าทำให้เราขยันหรือเราจะขยันเองในฝ่ายวิญญาณก็คือแสวงหาพระเจ้าแสวงหาอาหารฝ่ายวิญญาณให้กับจิตวิญญาณของเรา นี่คือสุภาษิตบทที่ 19 ข้อที่ 24